สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะผมใน Jurassic World Alive ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่ก็อยากทำต่อนะแต่ว่าถ้าเกิดพี่ลงวันละสองคลิปอะคนดูไม่ทันอยู่แล้วนะแต่พี่ก็จะลงทิ้งไว้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะพอพี่ลง Jurassic World Alive ใช่ไหม Jurassic World Alive หรือ Jurassic World The Game อะแพ็คมันวันต่อวันอยู่แล้วเว้ยของมันวันต่อวันอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดว่าถ้าพี่พลาดลงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทันการใช่ไหมมันก็ไม่ทันครับผมซึ่งวันนี้มีกระป๋องดีๆมาฝากด้วยฮะ อะไร <laughs> อะไรคืออะไรอ๋อตรงเนี้ยเหรอถ้าใครยังไม่ได้เก็บครับผมตรงส่วนนี้พี่มาเก็บแล้วกลับมาเล่นก็เลยมาเก็บนะผมได้ ดี เอ็น เอ ตัวสีเขียวด้วยนะผมทุกคนว้าว ก็อย่าลืมมายิงทิ้งแต่ว่าโอ้โหอีกเจ็ดวันอีกเจ็ดเอ้ยอีกเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นไม่ใช่เจ็ดวันครับผมก็จะหมดเวลาแล้วทุกคนแล้ววันนี้ครับผมมีกระป๋องดีๆมาฝากนี่กระป๋องตรงนี้เลยครับผม โอ้ดูว่าผมว่าสิ่งที่จะได้คืออะไร โอ้โห ดี เอ็น เอ สีแดงหนึ่งร้อยสี่สิบนะผมทุกคนว้าวมีสิทธิ์ลุ้นรับตัวตามนี้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวโอเมก้าระดับโอเมก้าหรือว่า Legendary นะผมในเกมนี้สีแดงเขาเรียกว่าระดับ Legendary เนาะแต่เรียกสีแดงไปแหละทุกคนโอเคสีทองก็ไม่เท่าไหร่สีทองก็เอาไปผสมเป็นสีแดงสีแดงเอาผสมเป็นสีเขียวและสีเขียวก็ผสมเป็นสีดำนะผมในเกมนี้มาตบกระป๋องกันพูดเยอะแล้วตัว <laughs> โอเคห้ามแพ้เกินสองครั้งนะผมทุกคนจัดดีครับผม มันจะไม่เหมือน Jurassic World The Game ตรงที่ว่า Jurassic World The Game มันเป็นแพ็คแล้วตีเรื่อยๆครับผมอันนี้ก็ตีโอ้โหตบบอสไททาโน โอ้สีเขียวซะด้วยเดี๋ยวนะบอสตัวนี้โอ้โหมี counter attack แบบตามเลือดด้วย โอ้มันจะโหดแค่ไหนวะเนี่ย reduce damage โอ้โหการติดพิษ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่กันตามเลือดเอ้าอย่างนี้ก็สวยดีไม่กันตามเลือดแบบนี้ ส่งตรงไปเลยส่งตรงไปเลยตัวที่โหดที่สุดในบ้านอืมมันต้องมีตัวตีตามเลือดด้วยบ้านพี่มีตัวตีตามเลือดตัวไหนวะเนี่ย เอาตัวไหนออกดี ไม่มีว่ะพี่ไม่มีตัวตีตามเลือดที่แบบตัวอืมแล้วจะทำไงเนี่ยลองก่อนอันนี้เป็นรอบแรกครับผมมันให้แพ้ได้สองรอบนะทุกคนเอาตัวตามนี้ป้าจัดครับผม คือช่วงที่พี่แบบเลิกเล่นไปอ่ะมันทิ้งช่วงไปนานเกินครับผมแล้วก็ไม่ได้เก็บตัวเพิ่มตัวก็เลยมีเท่านี้เลย อืมบอสมันติดมีเกาะใช่ไหมอ่ามีเกาะก็ส่งตัวนี้ลงไปมาราไทราโนเมโทดอนโอ้โหแล้วตัวโคตรใหญ่ ว้าวตัวใหญ่เกิน เจ็ดพันห้าโอเค แล้วโอ้โห speed นำตัวอีกเหรอ speed นำอีกเหรอตัวเนี้ย มันอาจจะมีเกาะมาหรือเปล่าวะ อ่ะพี่เอาตัวนี้ไปก่อนเปิดไปก่อนเอาท่านี้เปิดไปก่อนมันหนึ่ง วี เอส นี่หว่า พี่คิดว่าไอ้นี่เว้ย โอเคเปิดคลีไปด้วยสวยงามครับผมพี่คิดว่าจะแบบสี่ตัวแล้วเหมือนลุมบอสอะไม่ใช่ครับผม อ่าแล้วพี่เปิดแล้วเฮ้ยเคาน์เตอร์ตามเลือด โอ้ยดีนะไม่ตายยังเหลือไว้ให้ตูโอเคท่าสุดท้ายไปเลยและเปิดเกาะครับผมโอ้โหเปิดเกาะมาแล้วแล้วยังไงต่อมีเกาะมีเกาะมีชิวแต่ขอโทษด้วยพี่เจาะเกาะพี่เจาะเกาะไอ้น้อง เอาละแง่มโอ้โหไม่ติดคีวะ เสียดายไม่ติดคีแล้วเจอ counter attack เรียบร้อย แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงคือเอาตัวเปิดเกาะก็ต้องนี่เลยครับผมมาบอสโมเทมเล็กมาแล้ว <laughs> ไม่มีปัญหาจบแล้วเฮ้ย easy นี่หว่ากระป๋องเนี้ยว้าโอเคกระป๋องนี้ถือว่า easy ครับผม อู้สวยงามโอเคจบแล้วครับผมวู้เย่ จบแล้วอ่ะ <laughs> จบแค่นี้เลยเหรอถามจริง วันนี้เราไม่ได้รีวิวตัวนะครับผมแต่การเป็นการรีวิวกระป๋องเห็นไหมมันก็แค่เนี้ย แล้วให้พี่ตีแค่เนี้ย จบ โอ้โหได้เงินหมื่นแปดได้โคตรเยอะเลยว่ะ โอ้โหโอ้โห ดี เอ็น เอ โอ้โห ปึ้งโอเคได้ Concavenator แล้วก็ปึ้ง ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ได้สีแดงโอ้โหสีแดงได้นกครับผม โอเมก้าได้เป็นตัวเมกาเรเอ้ย เบกาลาเนียตัวนี้ใครวะตัวนี้ใครอ่ะ ไม่รู้จักครับผมใน Jurassic World The Game ไม่มีโอเคนั้นเดี๋ยวพี่หวดบอสเลยไหมหวดบอสโชว์สักหนึ่ง step โอเคบอสมา มันจบแล้วเพื่อนบอสโอ้โหอันนี้เป็นบอสกระป๋องดำครับผมมีสิทธิ์ลุ้นห้าสิบ ดี เอ็น เอ ไม่ได้ลุ้นอันนี้ได้เลยครับผมถ้าตีผ่านนะแล้วมา เราก็มา auto join ไปเลยครับผม บอสมีแต่เกาะมีแต่ฮิวใช่ไหมโอเคเราต้องดูท่าด้วยนะผมก่อนจะตบบอสและบอสกันสถานะตามนี้ครับผมที่ต้องกลัวก็คือติดพิษกับ ตีตามเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคแล้วจะมีใครมาหรือเปล่าโอ้โหกว่าตูจะหาคนเจอ กว่าจะได้ทีมไป โธ่เพื่อนเราไม่มีใครเอาฮิวมาเลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนะที่โอ้โหทีมเราไม่มีใครเอาฮิวเดี๋ยวจะ มันจะไม่รอดเอาหน้านี่ฮิวกันเองเลยใช่ไหม แล้วบอสโอ้โหบอสพวกนี้มันมีสี่ด้วยนะ ชิปแล้ว โอเคเราตีตีหมู่ไปก่อนครับผม ไม่มีใครที่เป็นฮิวเลยเหรอในทีมเนี่ย โอ้ชิปจะสู้เขาไหวไหมล่ะ เอาละเพื่อนเปิดโอ้โหเปิดกี้เปิดหลบโอเคเพิ่ม damage ไป และเพื่อนเราครับผมเปิดเกาะหมูปะเนี่ย บับ กัดหนึ่งเปิดเกาะเดียวเกาะเดียวหรือเกาะหมู และบอสเปิดเกาะครับผมโอ้โหเรียบร้อยเปิดเกาะให้แล้ว ชิปแล้ว โอ้โห หมูน้อย หมูน้อยถ้าตีทะลุเกาะอีก บับโอเคกัดกลับครับผมส่วนเราก็มีส่วนเรามีเคาน์เตอร์เหมือนกันโอเคบับบับโอ้โหเรียบร้อยตีตามเลือดเว้ย เพื่อนฮิวอ๋อฮิวตัวเองใช่ไหมอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ฮิวครับผม เวลาตีบอสมันยุ่งยากจริงๆเลย เอาละว้าคำรามโอ้โหตีไปก่อนไม่รอแล้วนะกันโอ้โหกันด้วย กันมึนด้วยกัน stun ด้วยแต่ว่าอีกตัวหนึ่งไม่กันใช่ไหมโอ้โหกระแทกตัวกลับอีก พี่ว่าไม่รอดว่ะไม่มีคนฮิวอ่ะ พี่น่าจะตุยก่อนเพื่อนเลยมั้งเนี่ย โอเคแล้วลด speed วับ โอ้ยท่าโอ้โหท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห โคตรแรง แต่ติดเกาะ โอเคโหนี่เป็นเพราะเราทำ stun เลยนะเนี่ยก๊อกโก้เลยไม่ตบเนี่ย <laughs> ไม่งั้นเราโดนอีกโอเคครับผมตอนนี้แล้วยังไงโอ้โหบอสติดฮิว บอสติดฮิว มีเพื่อนคนไหน boost damage ไหมเนี่ยงั้นเรา boost แล้วกัน ไม่มีใคร boost งั้นเรา boost แล้วกันครับผม วึบว้าเอาแล้ว boost แล้ว boost ก่อนไม่รอแล้วนะเพิ่ม damage เพิ่มเกราะครับผมนี่ตีติดพิษด้วยเป็นไงอ่ะมีติดพิษด้วย เป็นการเพิ่มเลือดไปในตัวแต่บอสเอ้าบอสมันก็เพิ่มเลือดเหมือนกันครับผมวันนี้ตีกันไม่สุดตีกันไม่หยุดหรอก ปัญหาของการตี Jurassic World อะไรมันประมาณนี้แหละบอส ตบยากโอ้โหตีติดคีโคตรแรง อันนี้เรากล่าวว่าเราจะฮิวกันเองหมดทั้งสี่ตัวเลยใช่ไหมเนี่ยไม่มีใครสายฮิวมาเลยสักตัว แล้วตัวพี่พวกตัวฮิวมันก็แบบเลเวลไม่ได้สูงด้วยดิ มีแต่บอสเนี่ยแหละตระกูลบอสเนี่ยที่เลเวลสูงโอ้โหแล้วเอาละครับผมบับบัก บัก โอ้โหติดขี้โคตรแรง โอ้โหเรียบร้อยโดนไปสองทีเอาล่ะแล้วเพื่อนคนสุดท้ายเอาเพิ่ม damage บับ เพื่อนคนนี้จะตุยก่อนหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนมีฮิวป่ะวะตัวเนี้ย ตัวนี้มีฮิวปะ ไม่มีดิเพื่อนไม่มีฮิวอ้าวแล้วจะเล่นยังไงต่อถ้าเพื่อนคนนี้ไม่มีฮิวอ่ะ ได้เวลาดูฮิว ใครตัวอยากจะรู้ว่าใครมันมีท่าฮิวตัวอยากจะรู้มากเลยตอนเนี้ย อ่ะพี่เปิดเลยครับผม เปิด damage ไปเลยมันไม่มีคนฮิวเอ้ย บับ โอเคแล้วบอสมันจะใส่แล้วในรอบหน้ามันใส่แน่ ใครล่ะทำดูฮิวแล้วใครฮิวล่ะ โอ้โห บอสสกิดกลับได้แค่ห้าสิบสอง เอาละแล้วเพื่อนตบตบเปิดเกาะโอเคตบเปิดเกาะครับผมตัวนี้ถึกอยู่นะถึกอยู่แต่ไม่มีฮิวในตัวเลยอะ และเพื่อนกัดครับผมคนต่อไปแล้วเราค่อยกัด กระแทก นานมากเลยอะเกมเนี้ย Jurassic World อะไรเนี่ย <laughs> บับโอ้โหโดนไปสามพันเจ็ด โอ้โหติด reduce เกาะด้วยเป็นไงอะติด reduce เกาะด้วยและโดนครับผม โอ้โหจะได้กลับ turn ต่อไปเป็น turn ของพี่แล้ว กัดแง้มฟืบ แง้มโอ้โหไม่คลี ดูดเลือดมาครับผมโอเค อย่างตัวของพี่เนี่ยมันมีฮิวในตัวอยู่แล้วนะผมมันไม่ใช่ปัญหาแต่เพื่อนที่ไม่มีฮิวนี่ดิ จะทำยังไงกันต่อละนี่ และโอเคบอสตบครับผมหุยเลือกตัวตบด้วยบับโอเคเลือกตัวตบซะด้วยเลือกถูกตัวซะด้วยสิ <laughs> ถึกจัดเลยตัวนี้ถึกจัดเลยแล้วก็ฮิวกลับครับผมโอเค เลือดเต็มฮะโอ้โหโอ้โหแล้วบอส round two fight เอาละครับสู่บอส round two ครับผมต้องบอกว่าบอสตัวนี้ถือว่าเบาถือว่าเบามากฮะโอ้โหแล้วบอสมันเปิดท่าเลยวะนะ reduce damage ด้วยที่ไม่มีด้วยนะอ่ะพี่ stun ไปก่อนแล้วกันถือว่า stun ช่วยเพื่อนไปก่อนแล้วกันฮะ และโอเคฟืบเพื่อนเอาแล้ว clean ปึ๊บเพิ่ม critical เพิ่มหลบเพิ่ม damage โอเคบอสใส่ reduce damage มาไม่มีปัญหาและตัวนี้ที่จอเกาะโอ้โหตายเพื่อนอีกคนตายแน่ เรียบร้อยตัวว่าแล้ว นี่เดินสองเองนะ นี่เดินสองเองเอาไงต่อเอาไงต่อบับโอ้โห กัดตามเลือดโคตรแรง <laughs> ท่าของพี่กัดตามเลือดโคตรแรงเลยวะ ว้าเพื่อนคำรามและโอเคฮิวครับผมเป็น counter heal นะฮะและพี่ stun ไป stun โอเค ตายหนึ่งเก็บหนึ่งโอ้โห stun ครับผมโอเคกอโก้ไม่ได้เดิน และเพื่อนขอให้เลงบอสโอ้โหกระแทกกลับตัวอีก มาแล้วครับผมถึงคิวของเพื่อนแล้วกระแทกกลับ ฟืบบับ บับ บัม โอ้โหอย่างแรงโอ้โหท่าเพื่อนโคตรแรงอ่ะ โอเค และเดินต่อไปเป็นของเรา ไหวไหมวะเนี่ยสามตัวเนี่ย เพื่อนน็อกแล้วครับผมหนึ่งตัว พี่ว่าแล้วพี่เห็นลางไม่ดีแล้วแต่ตอนเข้ามาแล้วมันไม่มีตัวยิวไง แต่ก็หาห้องนานเหลือเกินอ่ะถ้าไม่เล่นก็ไม่รู้จะทำไงแล้วฮะตอนนี้ โอเคเพื่อนติดพิษเอางั้นพี่ก็ใส่ติดพิษเหมือนกันครับผมท่านี้เป็นท่าเสริมพลังพี่ด้วยนะฮะแล้วก็ยิวไปในตัวแล้วก็ติดพิษด้วย ฟืบวาง โอเคนี่เพิ่ม damage เพิ่มเกราะโอ้โหติดพิษไปดีบอสแล้วก็ฮิว <laughs> สวยงาม ตาต่อไปบอสโดนแน่บับบับโอเคเพื่อนก็ติดพิษเหมือนกันกลายเป็นติดพิษสองเลยครับผมสวยสวยงามไปสิ มันติดพิษซ้อนได้ปะวะซ้อนได้วะซ้อนได้วะ โอ้โหกัดเจ็บเหลือเกิน และเตาโหต่อมาเพื่อนเอาอีกแล้วเพื่อนเอาอีกแล้ว reduce damage ด้วยนี่ลด speed ด้วยบับฟืบโอ้โหสาดทรายใส่ตาดึม โอเค ช่วงตัวเนี้ยมาให้เก็บเว้ยพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เล่น ช่วงนั้นไม่ได้เล่นเลยดิเสียดายมากเลยฮะ ถ้าเกิดพี่ได้เล่นนะพี่ได้ตัวนี้แล้วว่าโอ้โหตัวตัวสลัดทรายใส่ตาเนี่ยถือว่าดีมากครับผมและโอเคบอสเปิดเกาะ เปิดทำไมอ่ะ <laughs> เปิดทำไมอ่ะตายอยู่แล้วบอสโอ้โหแล้วเพื่อนโดนสะบัดหางใส่ เพื่อนจะตุยแล้วฮะ เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยเจอกัดทะลุเกาะไปและติดพิษฟึบอีกทีนึงติดพิษอีกทีนึง มันโดนแค่สามอันเหรอบอส แสดงว่ารอบหน้านะเนี่ย แสดงว่าอีกรอบหนึ่งอีก turn หนึ่งใช่ไหม โหตีบอสโคตรนานเลยว่ะ ยังไงบอสก็ตายอยู่แล้ว <laughs> ยังไงบอสก็ตายอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรมันมันก็ตายอยู่แล้วโอเคบับโอ้โหกระแทกมาครับผม ลดเกาะด้วยมันจบแล้วมันจบแล้วบอส รอบสองผ่านครับผมแต่รอบสามรอบสี่นี่ดีจะผ่านหรือเปล่าเหมือเหมือจะเหลือสองตัวด้วยนะเหลือพี่กับอีกคนนึงครับผมตัวที่สลัดทรายฮะโอ้โหแล้วรีมูฟปั๊บบับเรียบร้อยฮิวไป เป็นการฮิวไปในตัวครับผมแต่พี่ยังมีเกาะอยู่นะ แล้วบอสกระแทกกลับไหมกระแทกอีกแล้ว <laughs> กระแทกติดเกาะฮะ โอเคแล้วเพื่อนเพื่อนเสริมเกาะครับผมเสริมเกาะโล่เกาะแกง เสริมให้หมดบับบับ บับ โอเค จบแล้วมันจบแล้วเพื่อน แล้วเวลาถึงเวลาบอสกระแทกแล้วอย่างนี้มันจะได้หรือวะสี่เนี่ยทุกคน ชิปแล้วมันจะได้ถึงสี่ป่ะวะโอ้โหโอ้โหบอสสลัดหน้าใส่ มันจะได้ถึงสี่หรือเปล่าเนี่ยประเด็นเนี่ย ไปไม่ถึงเอาพี่ว่า จบประมาณรอบสามรอบสามไหวอยู่รอบสี่เนี่ยรอบสี่รู้สึกมันจะเก่งกว่านะผมเอาละราวที่ ไฟ มาแล้วครับผมเจ้ามินเนี่ยนลูกกระจอกกลับมากันหมดฮะ บอสเปิดเกาะหมูอีกแล้วบอสเปิดเกาะหมูงั้นพี่ stun ไปก่อนครับผมต้องทำให้ทุกตัวไอ้พวกนั้นน่ะอย่าให้มันตีครับผมแต่จะมีเจ้าหมูป่าที่มันตีเร็วอ่ะพี่ตลอดเลยเจ้าหมูป่าเนี่ย ไม่งั้นถ้าเกิดพี่ stun ไปนะผมเจ้าหมูป่าไม่ได้ตีนี่โคตรดีเลยโอ้โหมาแล้ว และเพื่อนโอ้ยเพื่อนเปิดเกาะครับผมปึ๊บปึ๊บกัดบั้มง่ำโอ้โหติด critical ดูดเลือดแล้วก็ ติดพิษไปสีโอเคสามคนไหวหรือเปล่าสามคนไหวหรือเปล่าและ กระแทกกลับอีกแล้วจะตายอยู่แล้วเพื่อนตูคูหมูป่าตบนะเนี่ยหมูป่าตบใคร เรียบร้อยตบตัวซ้าย โอ้โหตบทุกตัวดีว่ะ เพื่อนตูยังไม่ได้ดึงเลือดเลยอะ บับบับ โอเค และเพื่อน counter heal โอเหลือสองแล้วเห็นไหมทุกคนพี่บอกแล้วมันไม่รอดหรอกว่ะจริงๆถ้าไม่มีใคร heal มานะถ้ามีตัว heal แค่นั้นก็จบเลยเว้ย คือมันจะ easy มากเลยอะ easy win มากเลย เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเหลือสองคนเหลือสองคนยอมแพ้เลยไหมบับสลัดหางใส่บึ้ม โอ้โห เข้าไปหนึ่งครับผม กอโก้มึนอยู่กอโก้โดน stun นะของพี่มันท่า stun มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไง และเพื่อนโอเคกอโก้ stun ไป จบครับผมจบรอบนะฮะ มา ของพี่ต้องดึงเลือดแล้ววะของพี่ต้องดึงเลือดด่วนวะ ไม่ดึงรอบนี้ตายแน่นอน เลยนี่ยังไม่รวมว่ารอบสี่เนี่ยที่บอสมันจะเปลี่ยนพลังอีกนะโอ้โหมาคำราม โอเค ดึง damage มาครับผมใส่เกาะใส่พิษไป ฮิวกันอยู่สองคน <laughs> ฮิวกันอยู่สองตัวเนี่ย โอ้โหชิปแล้วตัวบับโอ้โหสลัดทรายใส่หน้าอีกแล้วบึ้ม โอ้โหติด critical ไปดิกอโก้ไม่ต้องตบ กอโก้นอนไปกอโก้นอนไปครับผมและบอสโอเค เพื่อนไม่ต้องเลยเพื่อนไม่ต้องเลย ตัวเองทิ้งภาระไว้ให้เนี่ยโอ้โหแล้วทำไมเล็งตัวเนี่ยเล็งเพื่อนข้างๆไม่ได้เหรอ <laughs> เล็งเพื่อนข้างๆไม่ได้เหรอ นี่นี่นี่ไงแง่มแง่มกัดตามเลือดไปดีโอเคแล้วเจอพิษพี่อีก สวยงามสามพันอะ รอบเนี้ยพี่ว่าไหวแต่รอบสุดท้ายเนี่ยไม่น่าจะไหวอะผม และโอเคเพื่อนดึงเลือดขึ้นมารอบนี้พี่จัดเต็มครับผม damage ยัง boost อยู่ปะวะ Damage ยัง boost boost อยู่ปะวะ ฟืบย่ำครีดนี่ <laughs> เกือบตายไอ้บอสเกือบตาย บอสดูด้วย โอ้โหเจ็บดิบอสแล้วหันไปตีทางนู้นนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่าเองอะท่าเองอะที่เลงๆอะหันไปตีทางนู้นนะ <laughs> ไม่ต้องหันมาตีเฮ้ยแล้วเกาะเกาะพี่แตกนี่ว่ะ ชิปแล้วเกาะแตก โอเค เนี่ยตอนเนี้ยเวลาที่บอสเลือดหมดนะเว้ยมันน่าจะให้บอสตุยเลยเนาะมันไม่น่าให้บอสได้ตีต่อเว้ยถูกปะคือเลือดมันหมดแล้ว มันยังจะมาตีเราต่ออีกอะแล้วถ้าบอสใส่ท่านั้นนี่พี่ตายเลยนะ โอเคไม่ใส่ตัวเว้ย <laughs> ปลอดภัยโอ้ยเพื่อนคนนี้ถึกเพื่อนคนนี้ถึกมาก ทั้งมีถึกทั้งเกาะครับผม เอาละครับผมราวไฟลาวโฟ รอบสุดท้ายไฟ โอเครอบสี่รอบสี่ เฮ้ยบอสบอสโอ้โหบอสใจด้าอ่ะแล้วพี่ stun ไปก่อน stun ไปก่อนครับผม บอสทำยังไงก็ได้อย่าหันมาตีตูตูขอร้อง ทำอะไรก็ได้อย่าหันมาตีตู โอเคแล้วบอสไม่ตีหมูป่าตบหมูป่าตบโอเคหมูป่าตบถูกคนหมูป่าถูกต้อง มันต้องมันต้องอย่างนั้นหมูป่าโอ้โหหมูป่าตบบทนี่หว่าอ้าวแล้วพี่ไป stun สูตรเดิม โอเค มันกัดเบาเพราะบอสมันใส่ reduce damage ตูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วรอบสุดท้ายเดี๋ยวนะรอบสุดท้ายบอสมันไม่ได้เปลี่ยนท่าเหรอ ทำไม พี่เคยไปตีอีกบอสหนึ่งอะยังไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวค่อยลงมันเปลี่ยนท่าในรอบที่สี่ครับผมแล้วมันโหดขึ้นมากเลยเว้ย อันนี้มันไม่เปลี่ยนท่านะ คือตูจะตายแล้วเนี่ยตูจะตายแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหใส่สลัดบับ โอเคก่อนที่พี่จะตุยก่อนที่พี่จะตุยหน้าผม พี่ต้องทำอะไรให้บอสมันเกือบตายให้เร็วที่สุด ให้เหลือเพื่อนคนเดียวแล้วเพื่อนแบกได้อะ เพราะตอนนี้มีแค่สองคนที่แบกอยู่ <laughs> กอโก้พี่พยายามให้มันสตันนะผมโอเคตอนนี้พี่ต้องดึงเลือดก่อนครับผม จังหวะนี้ต้องดึงเลือดเลยฮะ ไม่งั้นตุยแน่นอน เอาล่ะดึงเลือดว้า เป็นการใส่พิษให้บอสด้วยฮะดึงเลือดเพิ่ม damage ใส่เกราะใส่พิษไปด้วยแล้วก็ reduce นี่ไง reduce damage ไม่พอดึงเลือดกลับมาโอเคและเพื่อน step เดิมเลยนะเนี่ยเพื่อนก็ตบไอตัวข้างๆตุย บึ้ม โอเคติดขี้ไอเพื่อนที่เชียร์อยู่ก็เชียร์จังเลยเชียร์จังเลยเอาภาระทิ้งไว้ให้ตูเนี่ย สุดจริงๆเนี่ย โอ้โห แล้วเราสองคนก็เอ้ยแล้ว นี่ถ้าไม่มีเกาะตุตุยแล้วนะเนี่ยหันผิดตัวมากเลยหันผิดฝั่งมากเลยเราเนี่ย ดีนะตูมีเกาะบับ โอ้โหโดนไปสามพันหกดิกัดตามเลือดเว้ยติดพิษไปอีกโอ้โหเป็นไงรอบนี้ในปามี่ทำ damage ไป ห้าพัน โดยที่ยังไม่ตีครับขอโทษด้วยและบอสเจอบอสเจอแบบเน้นๆ รอบนี้บอสไม่ต้องหันมาใส่พี่เลยนะ หันไปทางเพื่อนนะไม่งั้นตุตุยนะ แต่ถึงรอบนี้พี่จะตุยอะผมพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้ทิ้งภาระให้เพื่อนแล้วนะผมเพราะก่อนพี่จะตุยพี่ได้ทำเลือดให้บอสลดไปเยอะมากถูกปะเออเงี่ยม โดนไป เจ็ดพันแปดร้อย เห็นปะ แล้วบอสมีพิษพี่อยู่บอสมีพิษพี่อยู่มันจบแล้วมันจบแล้วเว้ยมันจบแล้วขอแค่เพื่อนยืน เพื่อนยืนสวยๆ ชนะแล้ว ไอคนที่เชียร์ก็เชียร์จังเลยแกรู้ไหมแกทิ้งภาระให้พวกข้าเนี่ย โอ้โหบับบักบัก โอเคโอ้โหสองตัวเอาอยู่โอ้เรียบร้อยสองตัวเอาอยู่แล้วเจอพิษพี่อีกตายบอสตาย โอ้ยมีกระแทกกับบอสไม่ต้องกระแทกแล้วจังหวะเนี้ย โอ้ยบอสเอาเว้ยบอสเอาเว้ยฟึบ โอเค <laughs> บอสไม่ได้หันมาทางตัวโอเครอดเว้ยวู้ฮู้ โอ้โหเป็นการตี ตีบอสลงคลิปที่ สวยนี่พี่เพิ่งขึ้นเลเวลสิบแปดแล้วตบบอสครั้งแรกและจบครับผมเรียบร้อยเย้วู้ฮู้ โอ้โหสองตัวว่ะสองตัวแบกไหวว่ะขอโทษด้วยโอเคกระปุกดำๆกระปุกดำๆแบบนี้และ <laughs> สวยงามซะเหลือเกินน่ะ ฟึบ มามาแล้วครับผม The HADROS LUX ครับผมเย้ วู้ ว้าวว้าวครับผมโอ้โห ดี เอ็น เอ บอสห้าสิบนะพี่ต้องเก็บอีกประมาณหกรอบอันนี้เราตีบอสซ้ำไม่ได้นะถ้าตีซ้ำได้จะดีมาก <laughs> ต้องรอบอสอาทิตย์หน้าครับผมถึงจะดีได้เนาะก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะผมเดี๋ยวพี่จะลงไว้เผื่อแบบคนไหนอยากสนใจดู Jurassic World อะไรก็ดูไปครับผมส่วนใครดู Jurassic World The Game ก็ดูไปครับผมแน่นอนว่าพี่อาจจะลงเยอะหน่อยเพราะมันทำไม่ทันมันต้องวันต่อวันครับผมไอเกมพวกเนี้ยมันแพ็คต่อแพ็ควันต่อวันเนาะยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม